วันนี้เราจะมาคุยกันถึง 2 ยักษ์ใหญ่ในวงการยาครับ AbbVie กับ Merck คือทั้งสองบริษัทเนี่ยกำลังเจอปัญหาใหญ่บึ้มเหมือนกันเป๊ะๆเลย ปัญหาที่ว่านี้อาจจะสั่นคลอนบริษัทของพวกเขาได้เลยนะ เรื่องราวนี้มาเลยเหมือนการเดิมพันครั้งสำคัญเลยครับ ว่าใครกันแน่ที่จะรอด ทีนี้คำถามมันก็คือ เมื่อยักษ์ใหญ่สองเจ้าต้องมาเจอกับสิ่งที่เรียกว่าหน้าผาทางธุรกิจเหมือนกัน ใครละที่จะรอด ใครจะข้ามไปได้ บอกเลยว่านี่คือการแข่งขันที่เดิมพันกันด้วยอนาคตของบริษัทเลยทีเดียวครับ โอเคครับ ก่อนอื่นเลย เรามาดูกันก่อนดีกว่าว่า ปัญหาที่ว่าเนี่ยมันใหญ่ขนาดไหนกันแน่ ปัญหานี้เขาเรียกกันว่าหน้าผาสิทธิบัตรหรือ patent cliff ครับ อธิบายง่ายๆเลยนะก็คือ พอสิทธิบัตรยาตัวหลักหมดอายุลงปุ๊บ ใครก็ทำยาเลียนแบบออกมาขายแข่งได้ ทีนี้เรามาดูฝั่ง AbbVie กันก่อน นี่แหละครับขนาดของปัญหาเขา ยาที่ชื่อ Humira เนี่ยเคยเป็นเหมือนเครื่องปั๊มเงินสดเลยนะทำรายได้พีคสุดๆ ปีละตั้งเกือบ 20,000 ล้านเหรียญก่อนที่สิทธิบัตรจะหมดอายุไป แล้วถ้าเกิดว่าตัวเลขของ AbbVie มันดูเยอะแล้วใช่ไหมครับ มาดูของ Merck กันบ้าง ปัญหาในอนาคตของเขานี่ใหญ่กว่าอีกเกือบ 50%เลยนะ ยาตัวท็อปอย่างคีทรูด้าเนี่ยแค่ปีเดียวทำรายได้ไป 29,500 ล้านดอลลาร์ แล้วเงินก้อนนี้ทั้งหมดกำลังจะเจอความเสี่ยงแบบเดียวกันเลย แล้ว AbbVie เขาทำยังไงล่ะ มาดูกันครับว่าแผนที่เขาจะใช้หาเงิน 20,000 ล้านดอลลาร์มาทดแทนเนี่ย มันหน้าตาเป็นยังไง กลยุทธ์หลักของ AbbVie เขาเรียกว่า The Immunology Pivot ครับ คือแทนที่จะหนีปัญหานะ เขากลับเลือกที่จะทุ่มสุดตัวไปกับสิ่งที่ตัวเองเก่งที่สุดอยู่แล้ว นั่นก็คือกลุ่มยาเกี่ยวกับภูมิคุ้มกันวิทยา แล้วก็มีแผนชัดๆเลยว่าจะปั้นยารุ่นใหม่ 2 ตัวคือ Skyrizi กับ Rinvoq ขึ้นมาเป็นพระเอกแทน แล้วมัน work ไหม ต้องบอกว่า work เกินคาดเลยครับ ดูตัวเลขปี 2024 นะครับ ถึงรายได้จาก Humira จะหายไป 5,400 ล้านดอลลาร์ แต่ยาใหม่ 2 ตัว Skyrizi กับ Rinvoq โตขึ้นมาถึง 6,000 ล้านดอลลาร์ นั่นหมายความว่าไงครับ หมายความว่าไม่แค่ทดแทนของเก่าได้หมดนะ แต่ยังโตเพิ่มขึ้นไปอีก แล้วเพื่อตอกย้ำความมั่นใจเข้าไปอีกนะครับ ผู้บริหารของ AbbVie ออกมาประกาศเลยว่า เราได้ปรับเพิ่มคาดการณ์ยอดขายรวมของ Skyrizi และ Rinvoq ในปี 2027 เป็นมากกว่า 31,000 ล้านดอลลาร์ โอ้โห นี่คือการส่งสัญญาณที่ชัดเจนมาก ๆ เลยว่า ยาใหม่ 2 ตัวนี้มันมีศักยภาพมหาศาลแค่ไหน เอาละครับ ตัดภาพมาที่ฝั่ง Merck กันบ้าง สถานการณ์ของเขาเนี่ยคือการวิ่งแข่งกับเวลาของจริงเลยครับ เพื่อเตรียมตัวรับมือกับหน้าผาของตัวเองที่จะมาถึงในปี 2028 จุดที่น่าเป็นห่วงที่สุดของ Merck อยู่ตรงนี้เลยครับ รายได้จากยาคีทรูดาแค่ตัวเดียวนะ คิดเป็นสัดส่วนเกือบครึ่งหนึ่งของรายได้บริษัททั้งหมด นี่มันคือการพึ่งพายาตัวเดียวที่ค่อนข้างอันตรายเลยทีเดียว และนี่คือ deadline ครับ ปี 2028 คือปีที่สิทธิบัตรของคีทรูดาจะหมดอายุ มันเหมือนนาฬิกานับถอยหลังเลยครับ ที่สร้างแรงกดดันมหาศาลให้ Merck ต้องรีบหาทางสร้างรายได้ใหม่ขึ้นมาให้ทัน แล้ว Merck ทำยังไงล่ะ กลยุทธ์ของเขามาแบบหลายทางเลยครับหนึ่งเลยนะคือต้องรีดรายได้จากคีทรูด้าให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ตอนนี้เลย 2 คือต้องเร่งพัฒนายาใหม่ๆ ในกลุ่มรักษามะเร็ง โดยใช้เทคโนโลยีล้ำๆอย่าง ADCs และ 3 คือใช้เงินเข้าซื้อกิจการเลย เพื่อขยายเป็นในธุรกิจยาด้านอื่นๆ อย่างโรคหัวใจและหลอดเลือด ที่มียาวินเรแวร์เป็นตัวชูโรง หรือพวกโรคทางเดินหายใจ โอเคครับ พอเห็นกลยุทธ์ของทั้งสองฝั่งแล้ว ก็ถึงเวลาที่เราจะจับยักษ์2ตัวนี้มาเทียบกันหมัดต่อหมัดเลยดีกว่า มาดูกันว่าแผนของใครจะเจ๋งกว่ากัน ถ้าดูในตารางนี้จะเห็นภาพชัดเลยครับ ความแตกต่างมันชัดเจนมากๆ AbbVie เนี่ยกำลังรับมือกับปัญหาที่มันเกิดขึ้น แล้วคือเกิดขึ้นอยู่ตอนนี้เลย ในขณะที่ Merck กำลังเตรียมตัวสำหรับปัญหาที่กำลังจะมาในอนาคต กลยุทธ์หลักของ AbbVie ก็เลยเป็นการโฟกัสเพื่อครองตลาดที่ตัวเองเก่งอยู่แล้วด้วยยาใหม่ ส่วน Merck นี่คือไปอีกทางเลย คือกระจายความเสี่ยงไปหลาย ๆ ทาง ทั้งวิจัยเองแล้วก็ซื้อบริษัทอื่น ทีนี้ถ้าเรามองในมุมของนักลงทุนบ้างล่ะ จะเห็นเลยว่า 2 บริษัทนี้มันให้ภาพที่ต่างกันคนละขั้วเลยครับ มันคือการเลือกระหว่างความมั่นคงกับโอกาสเติบโตแบบก้าวกระโดด มันเหมือนกับเป็นทางเลือกคนละสไตล์เลยครับ ถ้ากำลังมองหาความมั่นคงที่เห็นผลลัพธ์แล้ว ที่พิสูจน์ตัวเองแล้ว AbbVie นี่คือคำตอบที่ชัดเจนกว่ามาก แต่ถ้าเกิดว่าพร้อมจะเสี่ยงเพื่อลุ้นผลตอบแทนที่อาจจะสูงกว่ามากๆในอนาคต Merck ก็อาจจะเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจกว่า เพราะความสำเร็จของเขามันขึ้นอยู่กับยาใหม่ๆ และดีลซื้อกิจการที่ยังต้องรอดูกันต่อไป สรุปประเด็นสำคัญกันอีกทีนะครับ ข้อแรกเลยคือ ยักษ์ใหญ่ทั้งสองรายเจอปัญหาหน้าผาสิทธิบัตรเหมือนกัน ข้อ 2 AbbVie กำลังฝ่าวิกฤตนี้ไปได้ด้วยดีเลย ด้วยยาใหม่อย่าง Skyrizi และ Rinvoq ข้อ 3 Merck กำลังวิ่งแข่งกับเวลาเพื่อกระจายรายได้ให้ทันก่อนปี 2028 และสุดท้าย เรื่องราวทั้งหมดนี้มันก็สะท้อนคำถามคลาสสิกทางธุรกิจเลยครับว่า ระหว่างการแก้ปัญหาใหญ่ที่เกิดขึ้นแล้ว กับการเตรียมรับมือปัญหาใหญ่ที่กำลังจะมา แบบไหนมันดีกว่ากันแน่ ก็น่าคิดตามนะครับว่าในโลกของธุรกิจยาที่เดิมพันมันสูงขนาดนี้ กลยุทธ์ที่ดีกว่าคือการจัดการกับความท้าทายที่เห็นอยู่ตรงหน้าให้สำเร็จ หรือว่าเป็นการวิ่งแข่งกับความท้าทายในอนาคตที่ยังมาไม่ถึง